สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านณัฐพงษ์บ้านน็อคดาวน์เหมือนเดิมนะคะ อัปเดตตอนค่ำค่ะ ลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆ แล้วก็ดูภายในห้องนะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สีสวยแบบฉ่ำเลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นศาลาค่ะ เหลือศาลาด้านบนนะคะ นิดหน่อย ตัวบ้านเสร็จแล้ว ฝากติดตามชมผลงานด้วยนะคะ หรือลูกค้าคนไหนอยากเข้ามาชม สามารถติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรได้เลยค่ะ อันนี้ด้านหน้านะ จะเป็นฝ้านะคะ พื้น อันนี้รองพื้นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บเงา อันนี้ภายในห้องค่ะ รองพื้นไว้แล้ว พนักพิง อันนี้จะเป็นภายในห้อง 3x3 นะคะ เหลือเก็บสีรอบนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อย ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อได้ค่ะ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อาจจะเป็นศาลาค่ะ ต่อขึ้นจากตัวบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ